นั่นแหละดีที่สุดแล้ว เรนนี่ เดอปูเนียนะครับ อดีตนักแข่งชาวฝรั่งเศสนั้นได้ออกมาแสดงความเห็นนะครับ เกี่ยวกับการตัดสินใจในอนาคตของนักแข่งรุ่นน้องชาวฝรั่งเศสอย่างฟาบิโอ ควาทาราโรกับการตัดสินใจที่ยังจะปักหลักต่อสู้อยู่กับทางยามาฮ่านะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า และฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ด้วยค่าเหนื่อยที่สูงถึง สิบสอง ล้านยูโรนะครับที่ทางยามาฮ่านั้นทุ่มอย่างสุดตัวนะครับกับการที่จะเลือกรักษาตัวของฟาบิโอเอาไว้บน เอ็ม วัน ในการแข่งขันกับรายการ MotoGP ซึ่งในความเป็นจริงแฟนๆหรือคนที่เอาใจช่วยฟาบิโอนั้นก็พากันมองนะครับว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ทางฟาบิโอนั้นยังตัดสินใจที่จะปักหลักอยู่ต่อกับยามาฮ่านะครับส่วนทางเรนดี้เดอปูเนียนั้นก็มองนะครับว่ามันเป็นอะไรที่ดีแล้วนะครับและมันเป็นดีลที่ดีที่สุดของฟาบิโอด้วยในขณะนี้นะครับเพราะว่าถ้าจะพูดไปไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ของทางดูคาติทาง เค ที เอ็ม รวมไปถึงเก้าอี้ของทางเอพเรียแล้วมันยังไม่มีที่ว่างให้กับนักแข่งชาวฝรั่งเศสคนนี้เลยนะครับและจากศักยภาพของฟาบิโอ กวาตาราโรนั้นมันก็เป็นศักยภาพที่ดีพอสมควรเลยในการเป็นนักแข่งของแชมป์โลกชาวฝรั่งเศสคนนี้กับที่ว่างในทีมโรงงานสำหรับฟาบิโอเองมันยังไม่มีที่ที่เหมาะสมกับฟาบิโอนะครับและมันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับที่ฟาบิโอนั้นตัดสินใจอยู่ต่อกับทางยามาฮ่าเพราะว่าอย่างน้อยถ้าเกิดยามาฮ่าสามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้ในช่วงเวลา หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าฟาบิโอนั้นก็ยังอาจจะสามารถกลับมายืนในระดับหัวแถวได้อีกครั้งและสามารถต่อสู้ชัยชนะเพื่อที่จะไปลุ้นแชมป์โลกอีกครั้งก็สามารถเป็นไปได้ครับแต่ก็ยังว่านะครับการพัฒนารถหรือว่าการพัฒนาเทคโนโลยีบนตัวรถแข่งในรายการ MotoGP การที่จะตามคนอื่นให้ทันนั้นเป็นเรื่องที่ยากแล้วนะครับแต่การที่จะแซงรถที่กำลังพัฒนาและมุ่งเน้นในการที่จะคว้าชัยชนะบนความเร็วได้นั้นมันเป็นเรื่องที่ยากกว่าครับและนอกจากนี้นะครับเรนดี้เดอปูเนียนั้นก็ยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่าผมไม่ได้แปลกใจเลยครับที่ฟาบิโอนั้นยังเลือกอยู่ต่อกับยามาฮ่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า และฤดูกาล สองพันยี่สิบหก เพราะมันก็ไม่ได้มีที่นั่งว่างสำหรับให้ฟาบิโอในการที่จะย้ายทีมสำหรับที่จะไปเลือกรถระดับท็อปอย่างดูคาติอย่าง เอพิเลีย เค ที เอ็ม หลังจากที่แชมป์โลกคนนี้หมดสัญญาลงและผมก็มองว่าดีลของฟาบิโอกับยามาฮ่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับฟาบิโอลองคิดภาพตามนะครับถ้าเกิดว่าฟาบิโอนั้นออกจากยามาฮ่าไปด้วยศักยภาพของนักแข่งระดับนี้มันยังไม่มีที่ว่างหรือว่ารถแข่งที่มีศักยภาพมากพอให้เขานั้นได้ทำผลงานอันยอดเยี่ยมเลยครับอย่างไรก็ตามนะครับอะไรๆก็สามารถเกิดขึ้นได้เรามาต้องรอดูครับว่าใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้ารถของยามาฮ่าหรือว่าทีมงานของยามาฮ่าจะสามารถตอบโจทย์นักแข่งคนนี้ได้หรือเปล่าจะสามารถพลิกสถานการณ์ของ เอ็ม วัน ให้มายืนในระดับหัวแถวสำหรับนักแข่งที่จะไปลุ้นแชมป์โลกได้หรือเปล่าผมเป็นกำลังใจและเอาใจช่วยนักแข่งรุ่นน้องคนนี้นะครับแต่ก็อย่างที่ทุกคนนั้นทราบกันดีครับว่าการที่จะพลิกสถานการณ์มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับและมันเป็นเรื่องที่จะต้องใช้เวลาอย่างมหาศาลเลยครับนอกจากที่คุณจะพัฒนารถและพัฒนาเทคโนโลยีให้ทันคนอื่นได้แล้วอย่าลืมนะครับว่ารถคันอื่นไม่ได้หยุดนิ่งในการพัฒนาหรือจะประมาทในการพัฒนารถเลย ทีมอื่นๆก็มุ่งหน้าในการพัฒนารถเพียงอย่างเดียวครับ เพื่อที่จะชนะการแข่งขัน และไม่มีใครที่จะรอคุณอยู่ข้างหลังครับ ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ